สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ ตามนัดครับ อืม วันเลิกยามยามดี วัน ศุกร์ครับ ศุกร์หรรษาครับวันนี้ เดี๋ยวจะ ศุกร์หรรษาครับ ตามตัวตรงๆ ศุกร์หรรษาครับ ลมแรงครับวันนี้ ครับ มาลุ้นกันครับ งวดสิบหก ตุลานี่ครับ จัดหนักจัดเต็ม ลุ้นตัวแรกก่อนครับ ลุ้นตัวแรกก่อนครับ สายวิ่งสายดูดสาย วิ่งครับเนี่ยครับ บุกมากับสามตัวตรงครับ ลุ้นตัวแรกก่อนครับ ลุ้นตัวแรกก่อนครับ มาเลขอะไรเอ่ยครับ ยังไม่มาครับ ยังไม่แผ่มครับ ดึกครับ เข้าหนักเข้าเต็มครับงวดนี้ครับ มาตามนัดเปล่าครับ พ่อแม่พี่น้อง สายรูดสายวิ่งครับ สาย ทุนน้อยครับ ทุนมากทุนน้อยใส่ได้หมดครับ แผ่มมาแล้วครับ เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรเอ่ยครับพ่อแม่พี่น้องเลขอะไรครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ลมพัดดีครับฝนไม่ตกครับ เรื่องงามยามดีครับ สงสัย มาจริงๆครับ ลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับ มาซะแล้วครับพ่อพี่น้อง ดูใกล้ๆจะจะครับ จะจะครับ กล้วยกล้วยครับ จัดเลยครับ ดูดีๆครับ พ่อแม่พี่น้อง มาอย่างนี้จัดเลย